ช่วงนี้ฝนก็ตกหนักในหลายพื้นที่สภาพอากาศจะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะคุณผู้ชมจนกระทั่งถึงวันที่ ยี่สิบสาม นะคะซึ่งจะมีจังหวัดที่ได้รับผลกระทบถึง หกสิบสาม จังหวัดด้วยกันนะคะที่นครราชสีมานั้น
น้ำแดงแป๊ด
จากการที่ฝนตกต่อเนื่องนี่แหละค่ะ
ฮะ
อ่างเก็บน้ำแตกมาแล้วค่ะคุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีนครราชสีมาตกต่อเนื่องยาวถึงสองชั่วโมงน้ำฝนก็ไหลสะสมลงไปที่อ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านหนองปรึกตรงนั้นเนี่ยพื้นที่กว้างประมาณยี่สิบห้าไร่ลึกกว่าห้าเมตรแล้วน้ำก็ล้นอ่างนะคะกัดเซาะสันอ่างจนแตก เป็นบริเวณกว้างกว่าสิบห้าเมตรค่ะแล้วเนี่ยค่ะน้ำมันไหลนะคะไหลออกจากอ่างเก็บน้ำเข้าท่วมป่าท่วมไร่มันสำปะหลังแล้วก็ไร่อ้อยของชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงเสียหายค่ะนี่คือน้ำที่ไหลออกจากอ่างนะคะตอนนี้นะคะไหลทะลักเข้าท่วมฟาร์มเลี้ยงหมูที่อยู่ใต้อ่างเก็บน้ำแล้วลึก ห้าสิบเซนติเมตรนะคะหมูที่อยู่ในฟาร์มกว่าสองร้อยตัวแตกตื่นร้องตะเกียกตะกายหนีน้ำค่ะนะคะหลังจากนั้นมวลน้ำก็ไหลผ่านไปคือมันไปตรงนั้นแล้วมันก็ผ่านไปแต่ว่าหมูเนี่ยตกใจแล้วล่ะค่ะนะคะล่าสุดเช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปสำรวจพื้นที่ค่ะพบว่าตรงจุดสันอ่างที่แตกน้ำยังไหลเชี่ยวออกจากอ่างตลอดเวลานะคะเพราะว่าน้ำฝนที่ไหลลงอ่างยังมาต่อเนื่องก็คาดว่าน้ำจะไหลออกจากอ่างน้ำไปแล้วกว่า
ใช่ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนี่คือสภาพล่าสุดนะคะนายกรุงกายสำโรงผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหนองโพค่ะบอกว่าส่งเรื่องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยซ่อมแซมสันอ่างแล้วค่ะโชคดีที่พื้นที่ใต้อ่างทั้งหมดเป็นพื้นที่การเกษตรไม่ใช่พื้นที่ชุมชนก็เลยไม่ได้รับความเสียหายกับบ้านเรือนนะคะโอ้โหแต่ว่าพื้นที่เกษตรกรนี่ก็เสียหายไปไม่ใช่น้อยนะคะตอนนี้เขากำลังอยู่ระหว่างสำรวจความเสียหายเพื่อที่จะเยียวยาต่อไปค่ะ